สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการโหนกระแสสารแหน่เรื่องชาวบ้านค่ะ
วันนี้พบกับรายการโหนกระแสสารแนเรื่องชาวบ้านค่ะ ดิฉันนางสาววภัสสรสวนกูลค่ะ
ดิฉันนางสาวทิพยาพรไกรตีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะไปสัมภาษณ์นะคะ น้องๆเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่โรงเรียนกุมภวาปีนะคะ ว่าคิดเห็นยังไงกับ เพศที่สามนะคะ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะคุณชื่ออะไรคะ
ชื่อต่ายค่ะ
อ่าอยู่ชั้นไหนคะ
ถ้าแปด
อยากถามคุณต่ายว่าคิดยังไงกับการแต่งงานกับเพศเดียวกันคะ
มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าความรักมันไม่จำเป็นที่ต้องจะจำกัดเพศ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออาคานีค่ะ อยู่ชั้นไหนคะ ม สี่ทับสองค่ะ คุณคิดยังไงกับการแต่งงานในเพศเดียวกันคะ อ่าสมัยนี้มองว่าเป็นเรื่องปกติอะค่ะ แอล จี บี ที มีเยอะแยะ คนแต่งงานเพศเดียวกันไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายกับผู้หญิง ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ น้องชื่ออะไรคะ ชื่อนิว อยู่ชั้นไหนคะ มหนึ่งทับสอง น้องคิดยังไงกับการแปลงเพศคะ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องปกติแล้วค่ะ เพราะว่าโลกมันเปิดกว้างแล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่ชั้นไหนคะ
มหนึ่งค่ะ
อ่าพี่อยากถามว่าอ่าน้องคิดยังไงกับการแต่งงานในอ่าเพศเดียวกันคะ
มันไม่ได้ผิดธรรมเนียมประเพณี เพราะว่ารักมันไม่ได้จำกัดเพศ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อป๋อครับ
อ่าอยู่ชั้นไหนคะ
ชั้นม สี่ทับสี่
เอ่ออยากจะถามคุณป๋อว่าคิดยังไงกับการแต่งงานกับเพศเดียวกันคะ
คิดว่ายังไงคิดว่ายุคสมัยนี้นะครับ มีการเปิดกว้างแล้ว อ่าและทางรัฐบาลก็สามารถอ่ามีนโยบายให้สามารถอ่าเพศเดียวกันสามารถ จดทะเบียนสมรสด้วยกันแล้วแล้วครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อโฟร์ค่ะ
อยู่ห้องไหนคะ
สี่ทับเจ็ดค่ะ
คุณคิดยังไงกับการแต่งงานในเพศเดียวกันคะ
คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ ที่เราจะแต่งงานกับเพศเดียวกัน คิดว่าเป็นเรื่องที่เราเข้าใจกันง่ายและเป็นเรื่องที่เปิดในสังคมสมัยใหม่ค่ะ
พี่ชื่อปอมแปมค่ะ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับเก้าค่ะ
พี่ชื่อวาคินค่ะมหกทับเก้าเหมือนกัน
อ่าอยากถามพี่ทั้งสองคนนะคะว่าคิดยังไงกับการแปลงเพศคะ
สำหรับตัวพี่เองนะคะ พี่คิดว่าการที่เราแปลงเพศมันมันเป็นสิ่งหนึ่งของสาวประเภทสองที่ต้องการในชีวิตแบบว่าให้เหมือนผู้หญิงที่สุดค่ะ
เอ่อจริงๆความคิดพี่นะคะพี่คิดว่าไม่สำคัญเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าพี่แบบยังไม่มี plan นะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันยังไม่สำคัญต่อชีวิตมากเท่าไหร่ไว้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า
ค่ะขอบคุณนะคะ ชื่อมีนาค่ะ ค่ะน้องมีนานะคะพี่อยากถามน้องมีนาว่าเอ่อเคยสับสนเรื่องเพศไหมคะ
ไม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
คะ อยู่ชั้นไหนคะ เออน้องคิดยังไงกับการแปลงเพศคะ ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่อพลอยค่ะม สี่ทับสองค่ะ คิดยังไงกับการแต่งงานในเพศเดียวกันคะ อ่าสำหรับสังคมในปัจจุบันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ เพราะว่าคนเรามันมีรสนิยมที่แตกต่างกัน แล้วก็ชอบไม่เหมือนกันค่ะ ก็เลยคิดว่า มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรค่ะสำหรับในสมัยนี้
ใช่คะ
ชื่อนัทครับ
อยู่ห้องไหนคะ
ห้องสี่ทับเก้า
อ่าอยากจะถามคุณนัทว่าคิดยังไงกับการแต่งงานในเพศเดียวกันคะ
ก็แต่งงานในเพศเดียวกัน ปกติ นะครับเอ่อ ก็คิดว่าในบางประเทศเขาก็มีการอนุมัติออกมาแล้วนะครับ ว่าอ่าสามารถแต่งงานกันได้จดทะเบียนกันได้อย่างนี้แต่ว่าเป็นคู่ชีวิตไม่ใช่คู่รักนะครับแต่ว่าแต่สังคมไทยก็มี ถ้าเป็นคนอ่าหัวสมัยใหม่หน่อยก็จะเออ อ่าเรียกว่าอะไรใจเปิดกว้าง เปิดกว้างแต่ว่าถ้าเป็นหัวสมัยเก่าก็ อ่า คือเรียกว่ายังไงล่ะมัน อ่าผิดฮีตผิดคองครับ แต่แต่ว่าสำหรับผมก็ ถ้าเป็นเพศเดียวกัน ถ้าว่าคนเหมือนกันจริงๆผูกเสี่ยวกันเนี่ย ผูกเสี่ยวกันจะเอ่อดีที่สุด แต่ถ้าไปเอ่อ แต่งงานกันก็ไม่รู้กฎหมายเขาจะรองรับไหม ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่ออีฟค่ะ
อยู่ชั้นไหนคะ
อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสี่ค่ะ
น้องคิดยังไงกับการแปลงเพศคะ
ค่ะสำหรับมุมมองในสาวสองนะคะหนูคิดว่าการแปลงเพศเป็นการเป็นสิ่งอย่างหนึ่งที่สาวสองต้องการ เพราะสาวสองเขาอยากเป็นเหมือนผู้หญิงเขาก็อยากมีแบบเหมือนผู้หญิงทุกอย่างเขาคิดว่าสำคัญค่ะ
ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
กีครับ ชื่ออะไรคะ อ่าอยากจะถามน้องทั้งสองคนว่าเคยสับสนเรื่องเพศของตัวเองไหมคะ
ไม่ครับ ไม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไงกับการแปลงเพศคะ
คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติไปแล้วค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ก็เปิดรับใหม่ ๆ เรื่องใหม่ ๆ แล้วขนาดมิสมิส มิสทิฟฟานี่อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็แบบเกิดขึ้นในโลกของเรามากมายแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติไปแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ